ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ ตอนนี้วันนี้ผมได้สภาวะความเบิกบานมากๆครับเพราะว่า ห้องไลฟ์เปิดเป็นปกติแล้วก็สภาวะวันนี้เนี่ยผมมองเห็นตัวหนึ่งของผมเองคือตัวกุศลและอกุศล และเห็นวงรอบของอินทรีย์ห้าพละห้าที่จะต้องไปทำให้มันชัดเจนชัดแจ้งขึ้นแล้วก็หมุนโดยรอบครับ ก็จะไม่สรุปอะไรมากเพราะว่าหลายท่านก็รับฟังมาทีนี้วันนี้ผมได้สรุปบทขออโหสิกรรมประจำช่องของอาจารย์แจง เป็นบทเฉพาะนะครับที่ผมถอดบทมาจากของหลวงปู่ชมจากหนังสือสวดมนต์ของวัดป่ามะไฟ ซึ่งเป็นบทของครูบาอาจารย์รวมบทขออโหสิกรรมรวมไปถึงการอธิษฐานบารมีครับ ทุกท่านครับขอให้ท่านตั้งจิต ให้เป็นกุศลนะครับแล้วก็ น้อมความรู้สึกทั้งหมดนะครับ อยู่ในการฟังให้ตั้งจิตประดุจว่าท่านเป็นผู้ ออกเสียงเปล่งเสียงเองแต่ในจิตของท่านน่ะน้อมตามเสียงประดุจว่าท่านเป็นผู้ออกเสียงเองและเป็นผู้กล่าวเอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ <coughs> กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม กรรมอันใดที่ได้ล่วงเกินด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ทั้งที่ตั้งใจไม่ตั้งใจทั้งที่เข้าใจไม่เข้าใจ ทั้งที่รู้ ไม่รู้ ในการฟังคำแนะนำและแนะแนวการเจริญปัญญาในการใช้ชีวิต และการปลุกจิตตื่นรู้จากอาจารย์แจงรวิภาแป้นแก้วในครั้งนี้ หากมีการล่วงเกินกรรมใดๆต่อกันระหว่างข้าพเจ้า ต่ออาจารย์แจงขออาจารย์แจง ได้เมตตายกโทษให้เป็นอโหสิกรรมต่อกันแก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าขอให้อโหสิกรรมเช่นกัน ขอให้การขออโหสิกรรมกันในครั้งนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอยกยอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา ด้วยอานิสงส์ของการอโหสิกรรมต่อกันในครั้งนี้ ขอได้เปลี่ยนเป็นกระแสแห่งบุญแห่งกุศลและบารมี ให้ไปค้ำชูอุดหนุนพระมหากษัตริย์แห่งประเทศสยาม บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์และญาติมิตร เพื่อนสาราสัตว์น้อยใหญ่ และขอให้พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระยามัจจุราช นายนิติยบาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระสยามเทวาธิราช วีรกษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ วีรสตรีไทยทุกๆพระองค์ จงปกป้องคุ้มครองมวลมนุษย์แห่งประเทศสยามของเรา ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง ผู้ที่หลงผิดขอให้คิดกลับใจ ผู้ที่คิดดีทำดีแล้ว ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ผลร้ายที่จะเกิดแก่ประเทศไทย จงกลายเป็นผลดี ผลร้ายที่จะเกิดแก่ห้องไลฟ์ของอาจารย์แจงรวิภาแป้นแก้ว จงกลายเป็นผลดี ผลร้ายที่จะเกิดแก่ครอบครัวของข้าพเจ้า จงกลายเป็นผลดี ผลร้ายที่จะเกิดแก่ตัวข้าพเจ้า จงกลายเป็นผลดี ด้วยอานิสงส์ของการอโหสิกรรมในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ผู้ที่ข้าพเจ้าเคยเบียดเบียน และผู้ที่เคยเบียดเบียนข้าพเจ้า ทั้งอดีตและปัจจุบัน จงเป็นอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ไม่จองเวรจองกรรมกันอีกต่อไปเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ
ก็เอาขออโหสิกรรมต่อทุกท่าน ถ้าข้าพเจ้าเคยล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอะไรก็ตามก็ ยกโทษให้เป็นพุทธบูชาเราไม่ติดกรรมต่อกัน
สาธุครับ
ขอให้ทุกคนตัดกรรมต่อกันตัดวาระกรรมต่อกันจะได้ไม่เป็นกรรมสืบเนื่องต่อไป อโหสิกรรมค่ะ
สาธุครับ
ค่ะขอปิดไลฟ์ค่ะเจอกันตอน 2 ทุ่มค่ะ